สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวกับยายแม็กจ้า แกงเห็ดจ้าพี่น้อง แจ่วกุ้งสุกจ้า ก้อยกุ้งเนาะเอิ้นมาก้อยกุ้งนะคะ จ้ะ หน่อไม้ต้มแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้า มาจ้ามากินข้าวกับยายแม็กจ้า กองข้าวกองน้อย บ่แน่นในจ้า จกมาแต่พ่ออิ่มค่ะพี่น้องจ้า มาจ้ามาแซ่บๆกับยายแม็กเด้อ ก่อนอื่นจ้ะพี่น้อง ขอสดแกง เห็ดแซ่บๆก่อนจ้ะ เป็นยังอุ่นๆอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ อืม เยี่ยมมาก ผักติ๋วจ้ะพี่น้องยายแม็กไปเก็บหลังบ้านยายแม็กนี่เลยจ้ะ พี่น้องได้ยังกินน้อจ้ะ บักพริกอ่อนยายแม็กจ้ะ อืม แซ่บทั้งสองอย่างเลยจ้ะ ก็ได้กำกับปั้นใส่กันละเบิดเท่านั้นแหละพี่น้อง ขึ้นห้านละโชคอย่างเดียวจ้ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้าเข้ามาชมคลิปยายแม็กมาจ้ะ ยายแม็กกำลังสิคิดอยู่จ้ะว่าสิเว้าเรื่องอิหยังกับพี่น้องดี ยายแม็กสิเว้าเรื่อง ยายแม็กจัดโต๊ะกินข้าวเนาะจ้ะ ยายแม็กโพสต์ในเฟซยายแม็กอยู่จ้ะ ลูกชาย กับลูกไผ่ มาถามยายแม็กจ้ะ ยินเสียงรถใจตาซ่อนแล่น ลูกสะใภ้ถามยายแม็กว่า มีผู้ใดมากินข้าวกับแม่ว่าซั่น เอากินอยู่ไสก็เลยถามก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง คือเห็นแม่จัดโต๊ะเพิ่นว่า โอ้ย <laughs> ก็ว่าจัดโต๊ะก็สิว่ามีคนมากินข้าวนำเนาะ การเริ่มต้นนะจ๊ะพี่น้อง การเริ่มต้น จากการจัดโต๊ะ ต่อยอดมาจากไส ต่อยอดมาจากยายแม็กอัดคลิป เผ็ดอยู่จ้ะพี่น้องกินบักพริก พริกอ่อนกับเผ็ดเผ็ดนะจ๊ะ แกงเห็ดแซ่บแซ่บ ยายแม็กเป็นคนมากินออกส้มจักหน่อยจ้ะ แกงเห็ด ลูกถามว่าผู้ใดมากินข้าวนำแม่คือจัดโต๊ะ จริงๆแล้ว ยายแม็กบ่ได้จัดโต๊ะเนาะจ้ะ เอ่อบัดนี้ ยายแม็กเฮ็ดเนี่ยจริงๆแล้วยายแม็กก็เฮ็ดมาแตะโดนเลยจ้ะพี่น้อง เอาใบตองมาห่องจานเนี่ยยายแม็กก็เฮ็ดมาแตะโดนแล้วเด้อจ้ะ ถ้าแขกเข้ามาบ้านยายแม็กมากินอาหารบ้านยายแม็กยายแม็กจะมาจัดอาหารแบบนี้เลยจ้ะต้อนรับ ต้อนรับแขกของยายแม็กจ้ะ แล้วก็ยายแม็กแค่เฮ็ดมาโดนแล้วนะคะ แต่ว่าในช่วงแรกๆที่ยายแม็กบ่เฮ็ดก็คือฟ้าวนะคะฟ้าวแล้วก็เริ่มต้นเริ่มต้นในการเฮ็ดคลิปเนี่ยแต่ยังหาทิศทางบ่เจอนะคะ ยังหาทิศทางบ่เจอ อาจจะเป็นง่ายๆฉุกละหุก หลายๆมุมนะคะ ของยายแม็กก็คือ แรกๆคือลบนะคะ แต่ถามว่าเดี๋ยวนี้ดีบ่ก็พยายามพยายามให้ดีก็ก็พยายามให้เป็นธรรมชาตินะคะ ในความเป็นอยู่นะคะ พี่น้องจ๋าบ่ได้ตกแต่งอีหยังหรูหรานะคะ จังคือเว้าเรื่องศาสตร์นี่จะเป็นคลิปที่สามนะคะที่เว้าเรื่องศาสตร์ศาสตร์ปูพื้นเอามาปูโต๊ะนะจ๊ะเนาะ ตัวเนี้ยยายแม็กบ่ได้ซื้อเลยจ้ะ พี่สาวยายแม็กฝากจ้ะพี่สาวอยู่บ้านกลางฝาก ทุกพื้นนะจ๊ะพี่น้องยายแม็กบ่ได้ซื้อสาดใส่นะคะ จะมีมีแฟนเพลงยายแม็กเพิ่นตำสาดขายเอ่อแล้วก็ตำเก็บไว้ใส่ เพิ่นมายามมาหยังเพิ่นเอามาต้อนยายแม็กจ้ะพี่น้อง แล้วก็ อันนี้ก็พี่คือพี่สาวยายแม็กให้นะคะพี่สาวพี่สาวยายแม็กเอาให้ อ่ายายแม็กเอามาปูลองเบิงจังพื้นนี่น่ะพื้นใหญ่นะจ๊ะ ยายแม็กก็จะปูเป็นลายขวางนะคะ พี่น้องที่อยากจะปูคือยายแม็กก็หาพลิกแพลงหาเอานะคะหาหามุมเอาเนาะจ้ะเนาะนะคะนี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ อ่า ตะกร้ากาแฟเนี่ยเอามาให้หยัง ยายแม็กทำงานชิ้นนี้อยู่นะคะ <laughs> ยายแม็กที่ทำงานชิ้นนี้อยู่นะคะยายแม็กบ่ทิมนะจ๊ะเอ่อเพราะว่ายายแม็กอะมักมักกินกาแฟนะคะ แล้วก็ยายแม็กชอบนะคะชอบในรสนี้นะคะ แล้วก็ดอกไม้ไปซื้อไหมแจกันได้ซื้อไหมยายแม็กไม่ได้ซื้อเลยจ้ะพี่น้อง แจกันเนี่ยจะมีดีเจคนหนึ่งที่เขามาเฮ็ดงานนำยายแม็กนะจ๊ะเพิ่นมักสวยรักงามเพิ่นเอามานะคะตั้งแต่มื้อนั้น เพิ่นก็เอาทิ้งไว้นี่เลยจ้ะยายแม็กก็ไปเก็บออกมาจ้ะดอกไม้ยายแม็กก็ไปเก็บออกมาอยู่ในบ้านยายแม็กนี่แหละจ้ะยายแม็กเก็บออกมาประยุกต์นะคะ พี่น้องเอามาใส่นะคะของเหลือใส่เอามาใส่ให้สวยงามเอามาใส่ให้เกิดประโยชน์นะคะ จริงๆแล้ว เพิ่นตกใจเนาะเห็นยายแม็กถ่ายเห็นยายแม็กจัดเห็นยายแม็กเอ่อโพสต์ลงในเฟซนะคะ คิดว่ามันผู้ใดมากินข้าวนำยายแม็กบ่ว่าซั่น ทุกอย่าง ที่ยายแม็กเฮ็ดก็คือ เฮ็ดให้เจ้าของนะคะเฮ็ดให้เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุข เฮ็ดให้พี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปยายแม็กมีความสุขนะคะ พี่น้องจ๋านี่คือก็คือเป้าหมายนะคะ ของยายแม็กนะคะ ทุกคนมีเป้าหมายนะคะ พี่น้องคะทุกคนมีจุดยืนของตัวเองนะคะ ถ้าจะเว้าไปหลายนะคะ คลิปก็จะโดนไป ยายแม็กก็สิมา อ่าเว้านะคะ ในเรื่องของ ความรู้สึก เฮ็ดอีหยังรู้สึกแบบใดนะคะ ให้พี่น้องได้รับฟังนะคะ แซ่บค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บ อืม มีแต่แนวแซ่บๆจ้ะ เฮ็ดอีหยังแล้วสำบายใจก็เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะมีความสุขนะคะ มีความสุขไปนำกัน ยายแม็กก็ดีใจดีใจเด้อจ้ะยายแม็กเห็นคอมเมนต์ ยายแม็กดีใจหลายจ้ะพี่น้องจ้า คอมเมนต์ก็คือ ให้กำลังใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์ให้กำลังใจ อันนี้มันสิยำเป็นปุดๆๆๆนะจ๊ะ เขามาเบิ่งก็ให้กำลังใจเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะ หลายๆอย่างนะจ๊ะยายแม็กอยากเอ่อเว้านะคะลงในช่องของยายแม็กนะคะ ยายแม็กจะค่อย ถ่ายทอดนะคะความรู้สึก คิดหยังอยากเฮ็ดหยังนะคะเพื่อจะเป็นแบบอย่างนะคะให้ กับลูกหลานยายแม็กที่สิเข้ามาเบิ่งนะคะ แล้วก็ พี่น้องก็สามารถที่จะ คอมเมนต์นะคะ ตื่นขึ้นมายายแม็กเห็นคอมเมนต์นะคะของน้องปลา อ่านด้วยรอยยิ้ม ก็ทุกคอมเมนต์แหละจ้ะทุกคอมเมนต์เลยจ้ะพี่น้องจ๋ามีความหมาย กับยายแม็กมากๆนะคะ คอมเมนต์ ที่ ติดลบหมายถึงว่า ที่ความรู้สึกบ่ตรงกันกับยายแม็ก มีบ่ มีจ้ะพี่น้องมีแต่หน่อยนะคะ แต่แต่มีคอมเมนต์หนึ่งนะจ๊ะเพิ่นคอมเมนต์ยายแม็กตอนยายแม็กเฮ็ดคลิปแรกๆอ่ะ คือว่าค่อนข้างหนักนะคะค่อนข้างหนัก เอ่อ เพราะว่ายายแม็กบ่เคยเจอนะจ๊ะ แต่มาหลังๆนี้ยายแม็กก็มาปรับตัวเองนะคะว่า บางที่สิ่งที่เฮารับบ่ได้ อ่านแล้วรู้สึก รู้สึก เสียใจแหละ แต่ มันเป็นบททดสอบ มันเป็นบททดสอบว่า ยายแม็กจะผ่านความรู้สึกตรงนั้นไปได้บ่นะคะ ยายแม็กต้องรับรับความรู้สึก ที่บ่ดีให้ได้นะคะแล้วก็ความรู้สึกดียายแม็กก็ต้องผ่านไปให้ได้นะคะบ่ว่าจะเป็นทุกเรื่องยายแม็กต้องผ่านให้ได้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์นั่นน่ะ ยายแม็กบ่ได้ติดใจยายแม็กบ่ได้เครียดเลยจ้ะ แล้วก็มีคอมเมนต์เขามาขอโทษยายแม็กพร้อมนะจ๊ะพี่น้องจ้ะถือว่าคุณ เยี่ยมมากนะคะเป็นใจ นักเลงนะคะ ที่กล้าพูดกล้าทำแล้วก็กล้าขอโทษนะคะ ถือว่าคุณสุดยอดมากๆนะคะ ในความรู้สึกของยายแม็กนะคะ แต่ยายแม็กก็บอกได้เลยว่าน้อมรับนะคะ ทุกคำติชมนะคะ อ่า ที่ว่าอาจจะเป็นเว้าแบบเสียงดังจักหน้อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนื่องจากว่า โทรศัพท์ยายแม็กอาจจะตั้งห่างจากตัวยายแม็ก นะคะ อาจจะเป็นเสียงจะสิบ่บ่บ่ balance กันนะพี่น้องเนาะเสียงบ่ balance นะคะเนื่องจากว่ายายแม็กบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ไมค์นะคะไมค์ที่ซื้อมาเนี่ยยายแม็กกลับไปใส่อีกที่หนึ่งสงสัยยายแม็กลืมปิดนะคะถ่านอาจจะมีถ่านหมดนะคะ ใส่บ่ได้เลยจ้ะ โอ้เสียดายจังแม่ <laughs> เอาเป็นว่ามื้อนี้ยายแม็กมาหมอม้อยสำนีว่ายายแม็กมีนัดนะคะ กับอานะคะ ไปทำบุญเดี๋ยวยายแม็กเอาคลิปทำบุญมาฝากพี่น้องจ้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ท่านมีความสุข พบแต่ความโชคดีตลอดไปนะคะ ไม่ว่าจะคลิปไหน ยายแม็กก็จะพยายามนะคะ ผลิตคลิป ของตัวเองนะคะ จากความรู้สึกความเป็นจริงนะคะ ของยายแม็กนี่แหละนะคะ มาให้พี่น้องได้รับชมกันนะคะ พี่น้องคะการถ่ายทอดนะคะ ในลักษณะการเว้าการ เฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่นี่คือละตัวตนของยายแม็กจริง ๆนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อนึงค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดกับทุกคลิปนะคะ ที่ยายแม็กเผยแพร่ออกไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณหลายๆจากพี่น้องจ้า